พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ไปเช็คกันค่ะว่าจังหวัดไหนบ้างที่จะมีฝนตกในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังกันนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ้ย Have a Nui's day ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ อันเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยค่ะ และขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ 25 ถึง 29 กรกฎาคม 2563 คลื่นกระแสลมตะวันออกจะพัดผ่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลาง ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตอนนี้เรามาดูกันที่ภาคเหนือนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และศรีสะเกษค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ มาดูกันที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ และกลับมาพบพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's day ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ